เมื่อกี้งานสัมภาษณ์จักรแลเปียก
แรงมาก
ตอบก่อน
อ่ะเด็กๆขับขับไปทางโน้นนิดนึง นั่นล่ะ
เออโอเคนั่นแหละ
อ่ะพี่หนุ่ม Oppo เลย
เอา Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series ค่ะคิดกับพีลูก
อ่าซูมคอนเสิร์ตไหนก็สวยครับอ่าไฟ
อ่า
เอ็กซ์ เก้า Series ซูมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ซูมเข้าไปเลยเมื่อกี้หนูลองซูมผู้จัดการหนูแล้ว ชัดมาก
แกงหรือเปล่า
ใครตรงไหน
น่ารักมาก น่ารักมาก
สวยหรือเปล่า
สวยเลยเหมือนนางฟ้า แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ ไอ ด้วยครับ
อ่า
ถูก
ช่วยขายไหม
เอ ไอ นะคะ
เออ
เอ ไอ ค่ะลูก
ช่วยปรับให้สีมันสวยสดใสอ่า
ก็ ก็เที่ยวเที่ยวไหนก็สวยอะซูมร้อยยี่สิบเท่าถ่ายไหนก็สวยแล้วก็มาพร้อมดีไซน์ใหม่นะครับผมก็สวยงามมากแล้วก็ดีไซน์ดีไซน์เขาก็เหมาะกับการใช้งานอะไรต่างๆนะครับผม
อ่า
เหมาะกับคนสวย
ก็
โอ้
มันมีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยทำงานเยอะมาก
อ่ะให้พีพีเล่าครับ
เออ
ใช่ครับ เอ ไอ ทำงานแทนผู้จัดการหนูแล้วล่ะ
<laughs> คนผู้จัดการเอา
อ๋อ
เอ ไอ มาแทน
ก็คือเรามันจะมีโหมดหลายโหมดใช่ไหมครับ มันสมมติเรากดโหมดที่เป็น
เออ
stage อย่างเงี้ย พอกดไปปุ๊บ เอ ไอ ก็คือปรับแสงมาตึ๊บตึ๊บก็คือสวยเลย
อ่า
คือเราไม่ต้องมานั่งแบบปรับแสงเองแบบโอ๊ยกว่าจะหลีกว่าจะนู่นกว่านี้ก็คือรับจบแน่นอนครับ
ครับแล้วก็มีตัว เอ ไอ MySpace ด้วยตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดการนั่นจัดการนี่เป็นระบบซอฟต์แวร์เขาก็สุดยอดมากครับ
อ่า
อ่ะพี่กิมชอบระบบไหนมากสุดชอบระบบ
อะไรนะฮะ
ระบบระบบ
ชอบระบบไหนมาก
ไหนมากสุดของ
ไหนมาก
ที่สุด
ผมเหรอผมชอบอ่าผมน่าจะชอบไอ้ระบบซูมนี่แหละครับ
อ่า
อ่า
ระบบซูมเพราะว่าเพราะว่า นอกจากซูมแล้วอ่ะเข้าไปถึงปุ๊บมันทำให้เรามองเห็นชัดแล้วมันยังเวลาเราถ่ายรูปอะครับมันยังสามารถ crop บางส่วนของรูปอะขึ้นมาเป็นรูปใหม่
อ๋อ
ขึ้นมาด้วยเพราะว่าความคมชัดเขาสูงมากครับ
อ่าอ่ะพี่พีอะคะชอบระบบไหนมากสุด
ชอบให้มีคนถ่ายให้
เออ
อืม
เอาโทรศัพท์ที่สวยแล้วก็มีคนถ่ายให้เราก็ happy อ่
เออ
แต่ถ้าจะถ่ายเองสวยไหมพี่ลูก
า ถ่ายเองนะครับ ก็งงๆบ้าง ก็แต่งรูปเพิ่มบ้างนิดนึง
เออ
แต่ถ้าใช้ Oppo ล่ะ
อะไรนะฮะ
แต่ถ้าใช้ Oppo ล่ะ
ถ้าใช่
แต่ง
ไม่ต้องแต่งเลย
ถ้าจะ ไม่ต้องแต่งเลย
เออ เอ ไอ ช่วย
เขามี เอ ไอ ช่วยอยู่แล้ว ยังไงนะก็เป๊ะ
เออราคาราคาเป็นไงลูก
ต้องนะ
ราคา
จับต้องได้
ราคาราคา
นิดๆเบาๆราคาแบบ
ราคาน่ารักราคากำลังน่ารักครับผม
น่ารักน่ารัก
คุ้มค่ากับเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไป
ใช่ครับ
คุ้มค่ากับฟังก์ชันสุดๆครับผม
ดีไซน์ใหม่ด้วยครับ
อ่าดีไซน์ใหม่สวยมาก อ่ะฝากหน่อยครับลูก
นี่พอบอกสำรวมเก่งหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรธรรมชาติ
ก็
ฮะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวฝากให้ฝาก
เออ
ได้ได้สัมภาษณ์ได้
ครับ
Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะครับผม ตัวใหม่นะครับ ก็เอ่อซูมชัดทุกคอนเสิร์ตนะครับ ผมถ่ายสวยแน่นอนครับ
ครับผม
อ่ะเริ่มเลยอ่ะ
ไปค่ะ
อ่ะกินพี่พีวันนี้เราออกงานคู่กันแฟนคลับเขาต้องเลิกบ่นแล้วนะ
รู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับเขาบ่นอะไรไว้
แฟนคลับเขาไปบ่นเอา
เขาบนด้วยเหรอ
บนว่าอะไรครับ
เขาบ่นว่าถ้าได้เห็นเอ่อการสัมภาษณ์คู่เฟรมคู่
คู่กันเนี่ย เออ
เขาจะได้ต้องรับประทานอาหาร
เขาจะ
สุนัข
อ๋อ
เออ
เขาบ่นกันเขาบ่นกัน
มีของมีของเจเน็ตนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs>
มันไม่ได้อยู่ที่หนูหรอกพี่
เอา
เอาละเอาละเอาละ
เริ่มละ
เออเริ่มละเริ่มละ
คือ มันมีประเด็นจริง
เออ
เออ
หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ ทำงานคู่กันแหละครับหมายความว่าจริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พีไปโฟกัสคอนเสิร์ตด้วยเดี๋ยวจะ
เออ
อ่า
มีคอนเสิร์ตที่มาเก๊าก็เริ่มซ้อมมาแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมประมาณครึ่งเดือนสามอาทิตย์ได้แล้วครับแล้วก็ซ้อมยาวไปอีกหนึ่งเดือนก็ช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตครับ
อ่า พี่กินนะคะ
ก็ผมผมว่า อ่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยอย่างพีพีเขาก็ไปทำคอนเสิร์ตผมก็ช่วงนี้ปล่อยเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่าทำอัลบั้ม
เออ เออ
เขาจะเป็นศิลปินดังแล้วครับพี
เอ่อ
เออ ช่วงที่เวลาไม่ได้เจอกันมีคุยคุยกันบ้างไหมเรื่องการทำงานนั่นโน่นนี่หลังจากที่เราเคยทำงานมาด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อน
อืม
ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนไม่น้อยลง
อ่า
ใช่เออหลาย
ฮะ
เออ
คนรอรอรอภาพนี้อยากเห็น moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่าเป็น
ครับ
moment touch ใจอ่ะ
ก็วันนี้วันนี้มา พร้อมกันแล้วครับผม
เออ
มาฮิวใจ
เออ
<laughs> ฮะ
เออฮิวใจ
เราเราแอบเราได้มีโอกาสได้แอบแอบอ่านบ้างไหมกับคอมเมนต์ต่างๆที่
ฮะ
ก็จริงๆได้มีมีโอกาสอ่านบ้างครับบางคนก็ส่งมาให้บ้างอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆในทีมอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะคิดถึงแบบว่า
เข้ามา
moment แบบเหมือนที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ที่เราโฟกัสงาน
อ่า
ของแต่ละฝั่งกันมากกว่าอะไรเงี้ยผมแล้วก็
อ่ามันแค่แบบต่างต่างคนต่างยุ่ง
ใช่แล้วก็เขาเป็นศิลปินดังมากเงี้ยเขาจะทำอัลบั้มแบบ
เออ เราตัวเล็กตัวน้อยอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเรา
ตัวตัวอะไรอีกแล้ว
เออ
จะใกล้เขาได้ไงอ่ะ
เอออ่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเขาเขาไม่รู้เขาจะ
เออ
อยากโดนหนูเปล่าพี่
โอ้ยตายละอ่ะอุ้ยเอาคุณศิลปินดังเขาน้อยใจ
ฮะ
ใหญ่
ขนาด
อะไรนะฮะ
เออเขาบอกคุณเป็นศิลปินดังแล้ว
เป็นเป็นดังแล้ว
โอ้ยผมก็ทำเพลงครับทำเพลงปกติเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคนดูหลายหมื่นเลยผมก็
เออ
ไม่กล้าคอมเมนต์หรอกครับพี่ ไม่กล้าออกความเห็นหรอกครับ
เออ
เออ
แต่พอเราหลังนั้นมันนานๆการที่มาทำงานร่วมกับหลายคนก็คิดไปไกลเหมือนกันว่าสองคนมีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
กันหรือเปล่างอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โกรธถ้าโกรธกันทุกวันอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
โกรธกันทุกวันโกรธอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
หนูไม่อยากอยู่กับเขาด้วยละ
เออ เออ
หนูว่าจริงๆจริงๆคุยกันทะเลาะกันแล้วโกรธกันอะไรมันก็ปกติครับหมายความว่าจริงๆทุกคนก็
อ่า
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทุกรูปแบบ
อืม
ปกติบ้างไม่ปกติบ้างครับ บางเรื่องก็ไม่ปกติ
ตอนนี้
แล้ว
ตอนนี้ปกติ
ครับ
ตอนนี้มัน
ไหมตอน
แต่แต่
ปกติ
นี้ตอน
ฮะ
ไหม
นี้ปกติ
แต่เดี๋ยว
ก็ตอนนี้ปกติครับปกติตอนนี้ปกติครับ
ไหม โอเค เออ
แต่วันนี้คือสำรวมนิดนึงเนอะ
สำรวมสำรวมเพราะว่าอ่า
เข้าใจได้
ก็ เป็น guideline เราทำตัวตาม guideline ครับผม
อ่ะแล้วแล้วเวลางอนกันทะเลาะกันนี่ใครต้องเริ่มเข้าหากันยังไง เออ
พีพีจูนยังไงคะ
เออมันจะต้องมีการจูนจิตกันนะ เออ
อ๋อปวดหัว
โอ้ยปวดหัวใจละเออ
มันร้อนมากเลยค่ะอยู่ดีก็ร้อน
เออ
จูนกันยังไงเหรอครับจริงๆก็มันก็แล้วแต่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาหมายความว่าพอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราอาจจะ
เออ อ่า
แบบไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ พี่ว่าก็ก็คุยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็มีแบบว่าพี่ๆแบบ ผู้ใหญ่น่ารักน่ารักคอยแบบว่าคอยแบบ
สานสัมพันธ์
ใช่ครับ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดเลยของคุณบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ตัวช่วยอะไรนะ
ตัวช่วยสานสัมพันธ์เออผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์ให้
ผู้ยงผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์
ป้าบีเหรอครับป้าบีเป็นผู้ใหญ่เหรอฮะ
พวกคุณคุยกันเออป้าบี พี่บี
อ๋อ
พี่บี
เออ
อ๋อพี่บีพี่บีขออภัยขออภัยเป็นอันนั้นเป็น
พี่บี ให้ เออ
stage name ฮะขอโทษ
เออให้พี่บีคนเดียวเออ
ขออภัย <laughs> ก็ ก็ ก็ผมผมว่าผมว่าก็ เราทำงานด้วยกันนะครับเราทำงานด้วยกันแล้วหมายถึงว่าเราก็มี
อืม
มี back office เดียวกันอะไรเงี้ยมันก็มันก็เวลาเกิดเรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม แต่ด้วยเราสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมากมันน่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นไหมว่าด้วยความที่เออเราผ่านอะไรกันมาเยอะ
ครับ
ง่ายไหม
แล้วแล้วแต่เรื่องแล้วแต่
จริงๆ
พีพี
เรื่อง
เออแต่เรื่อง
ยิ้ม
บาง
เลย
พีพียิ้ม
บางเรื่องเข้าเข้าใจแล้วก็ก็ไปเลยก็ได้ก็มีครับ
ง่ายค่ะ ง่าย
แล้วแต่เรื่อง
พีพียิ้มมันมีอะไร
ง่าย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 เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
อะไรนะฮะ
เอา
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่
ดูหน้าพีพีมันไม่มีอะไรหรอก
ง่ายหนูเข้าใจเขาทุกเรื่อง
ครับ ฮะ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจ
เอา
หลายอย่างฮะ
นับหนึ่งหรือยัง
อะไรนะฮะ
นับหนึ่งเออนับหนึ่งหรือยังนับหนึ่งหรือยัง
นับหนึ่งหรือยัง
นับหนึ่งว่าอะไรครับ
หนึ่งถึงหนึ่งแสนแล้ว
เออนับหนึ่งถึงอะไรเออ
เออ เออนับหนึ่งถึงอะไร
หมายถึงว่านับหนึ่งที่จะกั้นหายใจแบบ
ที่เพลง
เออ
ฮึบอย่างเงี้ยเหรอครับหรือ
หนึ่งล้านหนึ่ง
ฮะ
เอา
นั่นน่ะฝั่งนู้นบอกหนึ่งล้านหนึ่งละ
ฮะ
นับหนึ่งถึงหนึ่งล้านหนึ่ง
นับหนึ่งก็นับหมายถึงว่าเราสามารถฟังเพลงนับหนึ่งวนไปหนึ่งล้านครั้ง
เอ
ล้านหนึ่งใช่
ได้ครับ
อ
ใช่
ตอนนี้ยอดผ่านก็ล้านแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
เพิ่งผ่านนี้มาห้าปีแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ว้า
พี่บอสเพิ่งโพสต์มาเออเราฟังรู้สึกเรา
อืม
remind กับการทำงานช่วงนั้นกันไหมไม่สองคนเนี่ย
โอ้
เออ
สุดๆครับพอเห็นรูปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อืม
เอ่อก็ก็ใจหายเหมือนกันนะผมว่ามันมันก็รู้สึกว่ามันนานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> หมายถึงว่าห้าปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นแบบ ไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็ทำถ่ายทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีดีมากสนุกมากแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีมีความทรงจำอะไรกับมันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมคิดไหมว่าเราจะนับกันมายาวนานขนาดนี้เออ
เออขนาดนี้ห้าปี
ก็ก็คิดก็คิดนะครับ
เออ
ก็ก็ก็ตอนตอนตอนรู้จักกันก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวสามปีแล้วเราจะแยกย้ายเลยเลยไม่ไม่มีก็รู้สึกว่าก็ก็คิดว่าอ่า ก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
มันเป็นจุดเริ่มต้นของพีพีบิวกิ้นเลยนะสำหรับแปลรักฉัน
ครับ
ก็ พอเราเห็นรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเหมือนห้าปีมันผ่านไปเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนยังจำบรรยากาศที่ไปถ่ายทำด้วยกันได้อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าจริงๆแบบ มันก็มันก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหมายความว่ามันก็จะมีบางทีมทีมงานบางคนอะไรเงี้ยที่เราแบบก็ไม่ได้ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังร่วมทำงานด้วยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
มัน fulfill ขนาดไหนเวลาเออเราได้คิดย้อนกลับไปว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านมาตั้งแต่แปลรักฉันจนถึงทุกวันนี้ห้าปีที่ผ่านมา
ว่าหน้าเราก็มาไกลมากเหมือนกัน
โอ้ย
เป็นเวอร์ชันใหม่ๆไงเราหน้าแบบโตขึ้นใช่สดใส
โอเค สดใสขึ้น
เออ
ขึ้น
มันเป็นเวอร์ชันที่ที่ดีขึ้นเอ่
เป็นใช
และทุกคนก็เก่งกันมากขึ้นเออ
อ ใช่ เออแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายในห้าปีนับไม่ไหว่อะนะล้านเรื่องเลยนะ
ใช
เออ
ล้านกว่าเรื่อง
เยอะครับเยอะครับใช่
เออแล้วมันก้าวผ่านมาได้ยังไงแต่ละเรื่องที่เราจะต้องแบบ fight for อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ความความความเชื่อความสู้ครับผมแล้วก็
ส่งซิกอะไรกันอ่ะ
แล้วก็แล้วก็ลุยลุยบู๊ผ่านไปบู๊บู๊ผ่านไปก็เป็นประสบการณ์ห้าปีนี้รู้สึกเหมือนสิบปีเลยครับ
เออ ได้ลองอะไรหลายอย่าง
ครับ
แต่พี่กิ้นก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่บอสอีกครั้งหนึ่งในนับหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นไงฮะกับการทำงานกับพี่บอสใน
ก็ผมว่าผมว่ามันคิดถึงนะผมว่ามันคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่าตัวตัวพี่บอสเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ผมว่า สำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนที่ เปิดประตูบานใหญ่ๆให้กับเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาสใหญ่ๆกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่ที่ ที่เราเจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงแล้วก็เราก็จะนึกถึงแบบ การทำงานร่วมกันหรืออะไรต่างๆเหมือนพอพอมาโดนพี่บอสกำกับอีกทีก็รู้สึกว่า nostalgic สุดๆเลยเงี้ยครับ ฮะ
สุดท้าย
เอาพี่รับอัปเดตอัปเดตนิดนึงเรื่องคอนเสิร์ตที่ที่กำลังจะไป
อ่าครับผมก็วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ครับผมเอ่อพฤศจิกายนที่มาเก๊านะครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้ครับผมไปติดตามดูกันได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรหน้าๆถัดมาก็เดี๋ยว อัปเดตทาง Official ครับ
อ่ะก่อนไปครับบอก บอกให้แฟนๆเขาชื่นใจหน่อยค่ะคุณขาว่า พวกคุณกับโอเคแล้วนะคะ
หนึ่งล้านสอง
หนึ่ง
ต่อ
นับที่
หนึ่งล้านสาม อันไหนพูดสิคะ
หนึ่งล้านสี่ครับ
ก็ยังมีหนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านหก
เขาดีเขาดีกันแล้ว
ความหมายมันคืออะไรนะ
ความหมายมันคือยังนับกันต่อไป
อ๋อ
ไปด้วยกัน
นับไปด้วยกัน
ดีกันแล้วจริงเหรอ
โอเคโอเค ไม่ได้ทะเลาะกัน
โอ้ย
ขอนิ้วก้อยด้วยกันได้ไหม
ขอนิ้วก้อยขอนิ้วก้อยเออ
บิวกิ้น
อันนี้ก้อยนิ้วก้อย
แล้วทำไมไม่เกี่ยว
อันนี้
เออเกี่ยวกัน
อ่า
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
พอใจแล้ว
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้
ไม่ใช่แต่ว่าเก่งอะไรกันหรอ
สำรวมสำรวม
อ๋อ
สำรวมสำรวม
เธอไปดูสัมภาษณ์ที่ใหม่
อุ้ยตาย
เขาจุบเขาจุบกันทุกวัน
ตาย
จุบอยู่อย่างนั้น ก่อนพี่น้อง
ถ่ายพี่เอากล้องพี่น้องเลยนะ เดี๋ยวไม่เรียกมาถึง อ่ะเดี๋ยวแนวแนวนอนแนวตั้งกันหมดเลยถ่ายหมดเลย
เอา
โอ้ตาย ยังไงวะอ่ะพี่กินพี่พีลูก
เออขอบคุณนะ
อ่ะกล้องนี้ต่อนะกล้องนี้ต่อนะทีนะหนึ่ง
เดี๋ยวขยับมาตรงนี้บอสมาขยับตรงนี้ดีกว่านี้ไหม
อืม
สองคนขยับตรงนี้ดีกว่า
ไกลมาก
ว่าตรงนี้ว่าเออตรงนี้เออพี่พี่ขยับตามหน่อยลูกอ่ะตรงนี้ดีกว่าไม่ติดไมค์โอเคค่ะอ่ะกินพี่พี่ลูกหนึ่งสองสาม รักกันนะลูก
เออ รักกันมาก
มือถือใครบังหน้าพี่กินเนี่ย
นี้นะกล้องนี้นะ
มือถือลูกกอมนอนหนึ่งสองสาม พี่กินเดี๋ยวอีกทีนะพี่พีนะลูกพี่มือถือบังหน้าเงาลูก
คือรักกันหูแมวนะ
ติดกิ๊บติดกิ๊บ
กล้องนี้ค่ะ
แมวด้วยติดกิ๊บเอาให้หมดเออร้อนในเอามาให้หมด
หนึ่งสองสาม
ไปไปลูก
พี่กินพี่พีค่ะ
จ้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา เป็นไรลูก กัด
หมดค่ะ
เขาอุตส่าห์กำชับมาให้สำรวม
เออใช่
โอเคกล้องนี้ครับ
มัน relax กว่านี้ได้ไหม เขาใช้ฉันมาถ่าย อ่ะเธอหนึ่งสองสามปั๊วปั๊วปั๊ว thank you
กล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่ขอข้างล่างหน่อย
ดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดกะ หมดกะ
เนี่ยผมมองกล้องอย่างเงี้ย ยังไม่ทันหลบตาเลย
ตรงกลางครับ
อุ้ยตรงกลางเหรอคะปทุมธา
เปล่าไม่
โอ้โห
ของไอ้แว่นของไอ้แว่นว่ะ ใครเกิดไอ้แว่น
กล้องสีดำไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะพี่โนนะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ลูก
ขอบคุณครับพี่ครับ
รีแลกซ์ได้
กินสู้นะ
เป็นอะไร